สวัสดีพี่น้องมาพบมาพบกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าอีกแล้วคือมา ง่ายเลยครับพี่น้องเว้ยทั้ง
มาจ้ะมาจ้ะค่ะพี่น้องเอ้ย
ป้าบัวทำอะไรกินเนี่ย
ออมหอย
หอมที่รัก
ออมจุ๊บจุ๊บมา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 จุ๊บน้ำไก่เลยจ้ะเน็ตพอดี
อ่อมหอยค่ะพี่น้องกระปนกบเบานะคะตัวเก่า
<laughs> เรือพระเจ้า เอามากินต่อเสียดายเอาไว้ใช้เปลือกหอยด้วยนี่เด้อ
มาจ้าพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันนะจ้า
มาจ้ะมาจ้ะ มาพี่บ่อยมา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 
กินแล้วก็สิลงไปต่ออีกนะคะ
เมื่อยนี่ยัง
จ้ามากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมหอยกับป่นกบ
ว่าเขาเย็น
ข้าวไหม้แต่ว่าแข็ง ลองมาเบิ่งข้าวไหม้
คือแข็งว่ะ
วันหนึ่งย่านเพิ่นแล้วแล้วเผาหนึ่งเผาอันแล้วก็เผาไปตลาดแน่มื้อเช้านี่
บ่โฮมบ่ บ่ค่อยโฮมจ้ะ มาพี่น้องมา กินหอยจูบ
สบายดีรอบบ่ายเด้อจ้าพี่น้อง
บ่ายเกือบบ่ายสองแล้วค่ะ เราก็สิกินข้าวเพล
กินข้าวเช้าก็จนช่วยเลย พอดีละ เสียงจูบ
จูบบ่
หอยจูบของแท้ จูบบ่เป็นเบิดแห้งคุดนานพักจูบหอยก็บ่ได้
ไม่จิ้มแขวอยู่จ้ะวะ
นี่นั่นก็ตาฮะ
นี่ไงนะไป
เอาไงนะ ใบประบอกคือจูบบัดเดียวนึง ไว้นี่แล้วเปลือกมัน
มันนะได้มันรวม มันบ่มีน้ำใส่
หอยขัวพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
หอยควรมันอ้วนอ้วนพี่น้อง โอ้ย
ขนาดใช้รถจะเร่งมันยังเมื่อยนะ
ไว้ ใส่ผักหลายๆก็จักไปทางใดเบิดละผัก
ฮะได้แล้วมันพลอยเฮิงเลย เปื่อยไปแล้ว
ฮุบกินผัก
อ้อมก็มักกินแต่ผักแต่พี่น้องเอ้ย ตอนบ่ค่อยได้ดอกผัก แล้วก็จะได้ผักบัวแบ่ง ผักบัวขึ้นใบหนึ่งเด้อ
ครับ แซ่บคัก ทำไมวะ มาจะมาลูก เอาในขวดขวดน้ำส้มสายชู ลูกค้าป่น
เอาละ เบิดแห้งดีบ่
เบิดแห้งอยู่ดิ
อ่ะ กินป่นดีกว่า
บ่มีแห้งจูบหอย ปานนะว่าบ่เฒ่า
ให้ว่าบ่เท้า
สังเกตจูบหอยบ่ได้แล้วพี่น้องแห้งนั่น
ให้ว่าบ่เท้า
มื้ออื่นชวนไปซื้อมาซื้อบาท
มือติกินนะ
ตีกินปีโป้
โอเค
อืม
จะกินน้ำเนาะ
กินปีโป้นะ
บ่กินน้ำ
คนละอัน
ฮะ
คนละอัน
คือบ่กินน้ำ
อืม
พี่โป้ก็ได้ น้ำก็น้ำ
อืม
เสร็จละขวดขวดใหญ่
หรือ
จะม่วน แต่ก็เมื่อยกินแล้วนะ
ต้องพนันกันจริงๆจังๆแล้วมันจังเอา สุดฤทธิ์สุดเดชไผมัน มื้อเพิ่นนัดกันตีบานนี่ละ ตีบอลเล่อีกแล้วพี่น้อง
หาสุดใจก่อน ได้แล้วชุดนะ
สุดหยังอีก
รุ่น7ชุดนะคะมีหัดจะนับเข้า
<laughs>
<laughs>
นับเข้าอีกท่า
ฮะ
นับเข้าอีกท่า
<laughs>
กันแตก
อืม
กันแตกพี่น้อง พี่
พรุ่งนี้มีนัดค่ะ พรุ่งนี้มีนัดกับพี่เทพค่ะ ลูกพล
มาบ่
มาไปเลยนะ
มาครบทีมบ่มื้อน่ะ
จัก
ว้าว
โอ้คนมาแล้ว
น้องเทพนั่นบ่ค่อยว่าน้องเทพงานหลาย
เรื่องหมูบะ
อืม
หมู200-300โต
จันทร์ถึงศุกร์ไปโรงเรียน เสาร์อาทิตย์ แบ่งเบาภาระในครอบครัว ครอบครัวเพิ่นเฮ็ดธุรกิจเลี้ยงหมูหลายพี่น้อง ฟาร์มหมูใหญ่
ฟาร์มหมู
ครอบครัวน้องเทพ
สามข้อ
ลูกชายเดียวจ้ะ
ลูกสาวมันเด้อ
แล้วน่ะมีลูกชายผู้เดียว
อืม
เดี๋ยวลูกสาวจะคนไหม
คนหนึ่ง
ลูกสองคน
อืม
เพื่อนอยู่ทางไหนวะ
ผู้หญิงกับผู้ชายโอ้
เพื่อนอยู่ทางไหน
วิทย์บ้านนาดูหั่นแหละจุดบ้านนาดู
รุ่นออกไปทางอุดมใจวุ
อืม
มันปูหลังหน่อยนะ
อืม
ของท้องหน้าน่ะ
อืม ห้านซ่อมรถอยู่หั่น
ก็
มีห้านเดียว
เอาให้ชมรถ
เลยโรงเรียนไปหลังเดียวก็แม่นโลด
ฟังอย่างนี้
เออ โรงเรียนนาดูเขาหั่นแหละ ก็มีหลังเดียวหั้นแหละอยู่โรงเรียนนาดูเลยไปก็แม่น ร้านขายของ
ลงไปข้างในก็เป็นน้องเนาะ
เออ
เจ้าเฮ็ดฟาร์มหมูมันก็เหมาะเจาะ
น้องมันแหละสองสามน้อง
ยังก็ ยังย่างสิก็
นุก
เออบอกนุก ง่ายแล้ว ที่นี่ไปกินดอกแม่มันอยู่ ตอนแม่มันแต่งงาน มันจะเดือดแล้วจะบูใช้พอมัน เดือด
จักแล้ว
จะเดือดเนาะ มันจะเดือดหรือมันจะบูใช้นี่แหละ
เด็กน้อยเกิดรุ่นหลังบ่ค่อยรู้จักเขา
เขายังมาเป็นงานแต่งแม่มันอยู่เหรอ
เดี๋ยวเอ้ยนางนะ
อืม ไว้นั่น
เราพ่อแม่หรือเปล่า
เอาไม่แล้ว
คนไทยเหรอ
ป้ากันเขาเนาะ
เราจะมีบัตรประชาชน ไทย เขาเสียจองเสียจ่ายลูก
มันเกิดจะเป็นได้ปะ
ได้เป็น
เนี่ย
ได้แบบนี้
เปลืองเงิน
ไม่ได้นะ
มันไปต่อกศนอีกแล้วไม่ใหญ่มันไปต่อ
ต่อกศนเลยนะ
โอ้ยอยู่กรุงเทพพู้นแหล้วเนาะ
อืม เรื่องกศนตอบอ่ะ
จบม.7 จบม.4 ก็ได้เป็นต่อ สนุกเด้คุมให้เฮาไปเรียน เฮาอยู่ได้
แม่งอยู่ไทย
หอยแซ่บหวาน
อ้วนมันอ้วนพี่น้อง
หอยครัวพี่น้อง
หอยกวนมันบ่จอยเนาะ มาให้บ่กินเนี่ย ปนโกไปสิได้เด้อพี่น้องกันนี่บ่มีไผลามแล้วก็แล้วเด้อปานนี้นะที่ สิได้ครบตกแง่นึง
อ้อมหอยนี่ได้กินฮอดมื้อแลง มื้อแลงป้าบัวสิบ่เฮ็ดหยังกินเด้อคันอ้อมหอยสิบ่เบิด
แล้วมันยังอยู่
จะเห็นยังไงนะแกงหอยนะ ที่เฮ็ดหน้าปกให้ แกงหอยแล้วบ่
ฮะ
จะเฮ็ดอีกอะไรนะแกงหอยนะ
เออ
เฮ็ดหน้าปกให้
อยู่บ้าน
แม่แค่ไปอยู่
อยู่แล้วเนี่ยเขากินข้าวกับข้าวอย่างเดียว ไม่ค่อยมีคนทำกับข้าวเยอะหรอก เกินสองอย่างเนาะ
ยกเว้นครอบครัวใหญ่เขา ครอบครัวน้อยคือป้าบัวเฮ็ดอย่างเดียว เฮ็ดอันใดก็คือเฮ็ดอันนั้น
แค่สองอย่างก็เลือกกินได้บ้าง มันเป็นประเภทนี้คือว่าอะไรเนาะเราเคยกินนะ ก็กวดพุ่นในใจไงคล่องไหม
เราไม่กดอย่างก็กวด
กดใส่กระสอบ
กวดเอาบ่ให้ขุด
เป็นเสียบส่วนไปได้หรอ ส่วน
มันบ่ทอไม่กวดนี่กวด
อ๋อเสียบส่วนเลย
โดนลงมาบ้านนะ
ฮะ
ลงมา
เออ
ไปคิดจะได้
คือคิดไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยังล่ะ
อะไรลูก
คลิปสุดท้ายนี่แหละ
กันแล้วแม่เฮ็ดหยัง
เอาหอยแล้วจะคิดว่าเอาหอยอยู่
ให้น้องบอยตั้งชื่อคลิปให้ก็บ่ได้บ่เป็น
บ่ได้อยู่ง่ายเลยเนาะ พอสิฮู้อยู่
เอาไม้ครัว
ยังกิน
เอาหอยครัวใส่ผักนางเลิศ
ผักที่เลิศ
ผักขม
ฮะ ผักขมนำเลยใส่
ฮะ
ใส่ผักขมนำ
เออ
หอยครัวคือหยังอีกอะ
จักหอยครัว งู
ออมที่รัก ที่รักขามาให้จูบหน่อยเร็ว อยากจูบอย่างจวบจวบ
อืม บ่มีดอกอ้อมห้อยครัวนะ
<laughs>
เดี๋ยวว่าร้อนอะไร
เอามาเรื่อยๆเอา
แจ็คคีพิมพ์แล้วเลย
ครัวกับคอ ไม่กง วอสระอะ
ผู้มีไม้โก่งอีก
เอาครัว
ตัวไทยมันมีไม่โกงบ่
เอามึงเขียนตัวลาวมันบ่
โอ้จะตั้งชื่อคลิปตัวเล่าวตีแต่ละเรื่อง
เออ
ผมถาม อ้อมห้อยคมนี่
อืม เชื่ออย่ามายืนซาบลาบเด้อ
อะไรมึงทำหมอ จูบเลยนะ ไอ้สิพ่อกับพ่อเกลือนะพี่น้องการมาให้อยู่เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเกลือ
แซ่บพอกิน
ขอบคุณนะคะที่ขับมาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเดือค่ะเด้อเราไปเจอกันอีกที่ทุ่งนานะคะ วันนี้จะเอาให้เสร็จ
สบายดีไปเนาะ
ถ้าไม่เสร็จก็ไม่เลิกค่ะ